สิบเจ็ด user นะครับผมนะครับทั้งห้าสิบ user นะครับผมขอบพระคุณมากครับนะครับผม ห้าสิบ user เลยนะครับผมข้างบนขอบพระคุณมากครับนะครับผมไอ้น้อยนะครับผม ไปทางไหนเนาะครับ
ทางขายไหมครับ
ฮะ
ทีวีเก่าทางขายไหมครับ
ไม่มีจ้า
ทีวีเก่า โอ้ไม่มีครับผม
คอมพิวเตอร์เก่ามีไหมพี่
ไม่มีครับผม
มีแต่ผัวเก่าเอาไหมคะ
ที่แบบว่าเก่า
เอาผัวเก่าไหม
อันจอ
ทำไมขายใหม่อย่างนั้นล่ะพี่
จอจอทีวีนี่เขาไอเขาทำนั่นได้ไหม ผม
นั่นไหมพี่
ผมเคย ได้ยินเพื่อนว่าเอาทำไอ้แผงโซลาร์เซลล์อ่ะจอจอทีวี
เออนายตัวแผงใช่ไหมพี่
ได้ไหม เออ
ได้ครับ
ได้เนี่ย
ได้ครับ
โอ้
พี่ต้องหาไอ้นี่นะครับ เนี่ยพอดูมาเนี่ย พอเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยพอยาวเนี่ยพอแตะ นี่สองฝั่งที่แตะลูกขามาที่นี่เดือนหน่อยมาที่
ก็ยังไง
ขา
โอ้
ก็สูง
โอ้เดินผ่านผ่ากลางเลย โอ้วิธีทำเลยใช่ไหม
แค่สูงเห็นขึ้นแล้ว
ใช่ต่อเสียบแบตอะไรได้หมดครับพี่
สูงห้า สูงห้าเซน
ที่อยากเก็บแบต
แต่สูงห้าเซน
หาแบตเก่าหาที่เหลือ
เปิดแปลง
ได้ครับ แบตเก่า ยิ่งได้นานยิ่งได้ใหญ่
นั่นเนี่ยผมผมเก็บไอ้เขาเก็บของนี่นะที่นี่ผมเลย
ต้องเล่นต้องโหน
มันทำได้จริงไหมเคยมีคนบอกผมว่าทำได้
โหนอันนี้มันจะได้
ได้ครับเก็บจัก
โหนต้นไม้
ใช่ เนี่ยใช่จัก
มันต้นไม้อะไรอ่ะ
นะ นั่นเดียวผมก็ยังว่าโอ้
ใช่แต่ตัวใหญ่
อ๋อ
ครับ
อันนี้ร้านร้านที่อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่กับหัวเลย
โอ้หัวทะเลเลยโอ้วิ่งมาที่นี่เลย
มาหา
โอ้
บ้านของเก่าไป
คือว่าแม่นี่ก็เพราะว่าคนเขตนี้เขาไม่ค่อยมีของเก่า
วันนี้มามามาที่ผมแกะครับ
โอ้พอเขาลือไปแกะเอานะ
มันมีอยู่นู่นอยู่คลองแปด
นางรอง
นั่นเลย
พอมันมีซื้อแกะเอาแกะครับ
อ๋อแม่นอยู่
ซื้อเอาแกะเอา
อืม
มันมีอยู่คลองแปดนะเครื่องนั้น
พยายามเครื่องไหนเสียเราก็เลยอะไรซ่อมไปอะไร เอาเครื่องอะไรเรา
พี่ลองไปทำดูครับแต่แกะดีๆลองแกะ แกะใส่แว่นตาพี่ระวัง
เสียเครื่อง
ถ้าเป็นพวกที่ที่จอ
นายเอ้ยถึงทำไมมือแล้ว
อย่าไปทุบนะพี่
เดี๋ยวไปหมุน
ได้
ลง
มันจะเป็นเกิดที่ดูที่ผมนั่ง
โอ้มันจะระเบิด โอ้
ระวังโดนแก้วนะ
ครับผมขอบคุณขอบคุณครับผม
ยากมากเลย
เออสมัยก่อนป้านางทำได้แล้วก็เอาขาฟาดไปปุ๊บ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 
เฮ้ย
มาทำ ป้านางก็ทำเป็น
ไหน
ว่าอะไร
พี่ช่างหมึกสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีพี่ช่างหมึกครับนะครับผม เดี๋ยวจูก็สวัสดีช่างหมึกนะครับผมพี่ช่างหมึกก็ สวัสดีที่ไม่เคยหนีงานนะครับผม ไอ้น้อยสวัสดีครับ
ทำแบบนี้ได้ไหม
คุณอาจู สวัสดีครับนะครับผมก็สวัสดีคุณอาจูนะครับจากพี่ช่างหมึกเนาะสวัสดีคุณอาจูด้วยนะครับผม ไอ้น้อยก็ส่งสติกเกอร์มาพี่อมพรบอกว่าตุ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีพี่อมพรครับนะครับผมขอบคุณนะครับผมแรงลมบนด้านบนเนาะสามสิบสอง สามสิบแปด ห้าสิบ user นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับ ขอบพระคุณแรงลมบนสุดๆเลยนะครับผมทุกท่านเลยแล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่อยู่ร่วมกันนะครับผมที่ร่วมสนุกกับ YouTube เนาะนะครับผม ใครที่อยากร่วมสนุกกับ YouTube ก็เข้าไปนะครับผมเข้าไปสมัครกันนะครับผมได้เลยเด้อนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันของ YouTube เนาะนะครับเราอยู่ใน YouTube แล้วแล้วก็ร่วมสนุกกันนะครับผมกับ YouTube เรานะครับท่านใดที่ร่วมสนุกเนาะวันนี้ก็มีพี่อ้อยครับพี่อ้อยก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับผมของ YouTube เราไปแล้วนะครับผมก็มีสติกเกอร์หล่อๆนะครับผมนะครับลมบนเยอะ ละนะครับผมครับพี่อัมพรนะครับผมเพราะว่าผมมีหน้าที่นำเสนอเนาะนะครับผมนำเสนอ กิจกรรมของ YouTube นะครับผมผมเป็น
เป็นบอลเล่
ผมเป็น YouTube แล้วนะครับผมเป็น YouTube แล้วผมก็มีหน้าที่สนับสนุน YouTube ให้ YouTube มีคนเข้ามานะครับผมร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมดึงคนเข้ามาอยู่ใน YouTube เยอะๆนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่ร่วมสนุกกันนะครับผม นะครับมี อะไรหลายๆอย่างนะครับข้อพิเศษของ YouTube ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมอ่า Hello my friend Hello Hello นะครับผม Good evening นะครับผม นะครับ ขอบพระคุณครับนะครับผม thank you my friend love love นะครับผมดื่มกาแฟ thank you ครับนะครับผมแล้วก็เล่นกีฬาด้วยนะครับผมนะครับ thank you my friend นะครับผม Hello นะครับผมพี่พี่อัมพรคุยให้หน่อยเด้อนะครับผมพี่อัมพรนะครับ คุยให้ผมหน่อยนะครับผมเขาทักว่าไงก็คุยให้ผม